บลูชีสใช้ทำอะไรได้บ้าง มาดูกันค่ะ บลูชีสเป็นชีสที่ได้จากการหมักบ่มด้วยเชื้อราที่ชื่อว่าเพนิซิเลียม ทำให้มีจุดสีฟ้าอมเขียว หน้าตาดูไม่ค่อยน่าทาน มีกลิ่นรุนแรงเฉพาะตัว แต่อร่อย รสออกเค็มนิดๆ แล้วก็ยังมีประโยชน์ช่วยให้พลังงาน บำรุงระบบประสาท เสริมสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อ นิยมนำมาปรุงอาหารที่ใช้การอบ หรือนำมาทำซอส หรือทานสดคู่กับขนมปังหรือแครกเกอร์ หรือนำมาใส่ในสลัด แล้วก็ยังทำเป็นน้ำสลัดได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังทานคู่กับไวน์แดงหรือไวน์ที่มีรสหวาน หรือทานคู่กับผลไม้อย่างเช่นองุ่น แอปเปิล แคนเบอรี่อบแห้งก็ได้ค่ะ หรือจะนำมาใส่ในเบอร์เกอร์เพิ่มความอร่อย สามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ดูรูปตัวอย่างกันค่ะ